ข้อดีข้อเสียนะครับ ที่ผม กางมุ้งให้วัวได้สามวันประเมินดูแล้วนะครับว่าปัญหา หนึ่งก็เกี่ยวกับความสะดวกของเราสอง เกี่ยวกับการ จะกำจัดแมลงที่ตกค้างนะครับ ก็ไม่สะดวก นะครับ แล้วข้อที่สามก็ ผ้าเขียวเรามีโอกาสชำรุดสูงนะครับ เพราะว่าวัว โดยธรรมชาติแล้วเขาจะเอาเขาของวัวนะครับ ไป ถูไปไถไปขวิดอะไรลักษณะนี้นะครับ และก็ไม่ปลอดภัยเดี๋ยวพี่น้องมาดูด้วยกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์ม พบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ ก็ภารกิจหลักของผมก็คือช่วงเช้าผมต้องมาให้อาหารวัว นะครับ พี่น้อง ตอนนี้ผมก็ได้กางมุ้งให้วัวนะครับ ด้วยผ้าไนล่อน สีเขียวนะครับ พี่น้อง นะครับ ส่วนข้างหน้านี้ก็ใช้ได้นะครับ รูปแบบการข้างหน้า คือตอนเช้าผมก็จะ ยกออกแล้วก็มัดนะครับ เหมือนลักษณะเป็นผ้าม่าน แต่ข้างๆนี่แหละครับ ผิดรูปแบบแล้วก็ไม่สะดวกด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสชำรุดง่าย เพราะว่า วัวเขาจะไป ถูถูไถๆนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปดูว่า มันผิดแบบไหนนะครับ คือคำว่าผิด ไม่มีตามหลักในสากลนะครับ แต่ว่ามันไม่สะดวกกับตัวเรานะครับ ผมก็เลยว่ากางมุ้งแบบผิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน และก็จะแก้ปัญหาแบบไหนดีนะครับ นี่แหละครับพี่น้องที่ผมว่า ไม่สะดวกนะครับ คือเราควร เอามุ้งเขียวนะครับ มาติดถึงชายขอบนี่เลยนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าว่าติดถึงชายขอบนี่มันก็สะดวกด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมี มีไม้เชิงชายรองรับอยู่นะครับ แต่ผม ก็ไปตีติดลักษณะนี้นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ ตีติด ไม้อยู่ข้างในนะครับ มันก็เลยทำให้ ไม่สะดวก อาที่ว่าไม่สะดวกหรือมีโอกาสชำรุดก็คือ ผ้าตัวนี้มันติดในคอกวัวเลยนะครับ พี่น้อง ทีนี้ติดในคอกวัวเวลาเรา เดินดูวัว หรือเวลาเราจะใช้ยาฉีดเพื่อฆ่า แมลง ที่ค้างอยู่ลักษณะนี้นะครับ พี่น้องดูสิ นะครับ พวกยุงพวกอะไรค้างลักษณะนี้มันก็ไม่สะดวกนะครับ แต่ถ้าว่าเราตี เชิงชายที่อยู่ข้างบนนะครับ เราก็สามารถเดินในช่องนี้ได้นะครับ พี่น้อง เดินแล้วก็เราสามารถที่จะดู วัวมีปัญหาอะไร หรือเป็นยังไงเราจะฉีดหรือว่าเราจะจับเราก็ปีนป่ายได้นะครับ อันนี้แบบนี้มันไม่สะดวกนะครับ เพราะฉะนั้น ว่างๆเดี๋ยวผมก็คงจะมาแก้ไขใหม่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับก็เป็นบทเรียนนะครับพี่น้อง รอบๆคอกวัวเลยนะครับ ผมจะเอามาตี ตรงนี้นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง หากว่า จะ กางมุ้งในลักษณะ นี้นะครับผมไม่เห็นด้วยนะครับพี่น้อง เพราะว่ามัน มีข้อเสียเยอะ นะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ เรียนรู้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวพี่น้องไปดูข้างหน้า ส่วนข้างหน้าผมตีติดเสมอ ดิ่งตรงกับคอกวัวนี้ได้นะครับแต่ผมก็ดึงเชือกให้มันยื่นมาข้างหน้าประมาณเกือบแปดสิบเซนนะครับ เวลามองไปมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับพี่น้องก็ดู นี่แหละครับ ดูข้างในนะครับ อันนี้ก็สะดวกใช้ได้นะครับแต่ผมก็จะแกะออกเหมือนกันนะครับ จะตีตะข่ายล้อมรอบทั้งคอกเลยนะครับพี่น้อง นี่อยู่ฝั่งนี้อีก จะล้อมรอบทั้งคอกเลยนะครับข้างในจะไม่ล้อม แต่นี้ผมแก้ปัญหาชั่วคราวก่อน นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูฝั่งโน้นอีกนะครับ นี่แหละครับบางทีเราทำผิดแล้วก็พลาดเราก็แก้ไขได้นะครับ นี่แหละครับพี่น้องก็ดูฝั่งนี้ก็เหมือนกัน หาว่าเราเอาผ้าเขียวมาตี ข้างนอกนี้นะครับสะดวกมากนะครับเราก็เดินฝั่งนี้ได้สบาย แล้วก็สามารถที่จะ เอายาหรือสเปรย์มาฉีดเสริมนะครับนี่ฉีดเสริม ให้แมลงเขาตายได้นะครับลักษณะนี้ พี่น้องดูนะครับแต่ละวันนี่เขาจะมา ค้างอยู่ในผ้าเขียวเยอะนะครับแมลง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมประเมินดูแล้ว แก้ปัญหา ยุงเข้าไปกัดได้นะครับได้เยอะ อันนี้ช่วงกลางวันผมก็เปิดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราว่าจะเอาสเปรย์มาฉีด นี่แหละครับผมก็เลยนำเสนอข้อดีข้อเสียให้พี่น้องได้รู้นะครับ หากว่าเราตีผ้า ในเชิงชายลักษณะนี้นะครับ นี่แหละครับพอดีผมก็ปลูกต้นไม้ยังไม่ได้ตัดกิ่งเพื่อเป็นการบังแดดให้วัวนะครับ หากว่าเรา มุงตีเชิงชายข้างนอกแบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องทำไม่ต้องยกขึ้นก็ได้นะครับ เพราะว่าการยกขึ้นก็ทำให้แมลงเข้าไปช่วงเช้าๆแมลงเขาอยากจะไปเจาะเขาเคยได้กลิ่นเขาก็เขาก็บินเข้าไปได้ อันนี้ก็เป็น ข้อ ข้อดีข้อเสียนะครับ ที่ผม กางมุ้งให้วัวได้สามวันประเมินดูแล้วนะครับว่าปัญหา ที่มันเกิดขึ้น หนึ่งก็เกี่ยวกับความสะดวกของเราสอง เกี่ยวกับการ จะกำจัดแมลงที่ตกค้างนะครับ ก็ไม่สะดวก นะครับ แล้วข้อที่สามก็ ผ้าเขียวเรามีโอกาสชำรุดสูงนะครับ เพราะว่าวัว โดยธรรมชาติแล้วเขาจะเอาเขาของวัวนะครับ ไป ถูไปไถไปขวิดอะไรลักษณะนี้นะครับ ก็เลยนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ พี่น้องสุดาฟาร์มนี่นะครับ เรารีวิวเฉพาะพืชผักในสวนนะครับ เราไม่ได้เดินไปที่ไหนนะครับ พี่น้อง ก็เรามีทั้งแปลงนา แปลงพืช พืชบนบก พืชในไร่พวกสวนกล้วย นะครับ แล้วพวกทุเรียนอย่างนี้นะครับ เราก็พอเรียนรู้ไปด้วยกันได้ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือการเลี้ยงวัว เราเน้น คอกของเราเราเน้นวัว เค เอฟ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า กำลังอุ้มท้องนะครับ พี่น้อง ก็ประมาณสี่เดือนกว่าเราก็จะได้กินน้องวัวแล้วนะครับ ในช่วงนี้เราต้องดูแลแล้วก็ บำรุงแร่ธาตุสารอาหาร ลูกเขาอยู่ข้างในจะได้สมบูรณ์ และอีกตัวหนึ่งที่ยังไม่ได้ขึ้นสัตว์ อันนี้ผมก็กำลังเข้าโปรแกรมเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาขึ้นสัตว์นะครับ พี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามในโอกาสต่อไป ส่วนคลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ